เกิดวันพุธกลางเว็นท่านกล่าวไว้ มีจิตใจดีแท้ทั้งชายหญิง ถ้าฮักไผก็จะฮักด้วยใจจริง ถือเป็นสิ่งดีงามตามตำรา แต่หากว่าญาติพี่น้องมีบ่หลาย มักใจง่าย ตัดสินใจอย่างไววา จะเฮ็ดหยังทำหยังบ่ซักช้า บ่คิดหน้าบ่คิดหลังทำให้สน เป็นคนดุคนมั่นหาทรัพย์สิน มักหากินทำงานเก่งเพื่อเลี้ยงตน เฮ็ดอันใดทำอันใดใจสู้ซน จึงเป็นผลให้มั่งมีบ่ทุกข์จน เป็นผู้ชายถ้าได้บวชเป็นพระสงฆ์ จักดำรงศาสนาอุทิศตน ชื่อเสียงดังซาลือไปทุกแห่งหน สาธุชนมาเคารพน้อมบูชา ถ้ายังเป็นฆราวาสบ่ได้บวช ชีวิตลวดเป็นที่ฮักเสน่หา ไผผ่านพบน้อมนับถือทั้งศรัทธา มีวาจาอ่อนหวานฟังม่วนหู เป็นคนมีศิลปะในการเว้า ประกอบเข้าปฏิภาณมาเชิดชู ปัญญาดีเจรจาติดต่อหมู่ มีความรู้ธุรกิจทางค้าขาย หากคบคนต่ำสักจักเดือดร้อน มาบั่นทอนความสุขทุกข์บ่วาย หากคบคนสูงศักดิ์หรือเจ้านาย ก็จะกลายเป็นผลดีให้แก่ตน เกิดวันพุธมักได้ดีมีหลายครั้ง จักพลาดพลั้งเป็นตกทุกข์ก็หลายหน หากรู้จักใช้ชีวิตประคองตน จักเป็นคนมีความสุขตลอดไป อันนี้ลักษณะของคนที่เกิดวันพุธกลางเว็น บัดนี้มาฟังลักษณะของคนที่เกิดวันพุธในกลางคืน ผู้ชายเกิดตอนกลางคืนของวันพุธ มักที่สุดมักลิ้นกินจนเสียการ เป็นคนเงียบ เว้าจาพอประมาณ หากเฮ็ดการเป็นแพทย์จักได้ดี ถ้าได้บวชมีชื่อเสียงคนนับถือ ชื่อเสียงลือคนเคารพไปทุกที่ ถ้ายังเป็นฆราวาสบ่ค่อยดี มักจักมีมากชู้และหลายเมีย มีชะตาอับจนทั้งอาภัพ จนถึงกับไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรี ถึงแม้นว่าวาสนาบุญญาดี ก็หากมีอุปสรรคมาผจญ มีเคราะห์ร้าย บัญหายุ่งอยู่เรื่องเลื้อย จึงต้องเมื่อยกับชีวิตอยู่หลายหน จึงควรทำบุญให้หลาย จึงจักพ้น สร้างกุศลบารมีไว้ให้หลาย เกิดวันพุธกลางคืนมักมีทุกข์ จึงมีสุขสมหวังดั่งใจหมาย นิวิตนี้ ชีวิตนี้มีพลิกผันวนเวียนว่าย จงกลับกายมั่งมีเทียบเศรษฐี ถึงอย่างใดจงระวังตั้งใจคัก อย่าจมปักหลงสร้างก่อซึ่งความดี ทำบุญไว้เพื่อส่งเสริมบารมี ผลบุญนี้จักส่งเสริมให้สมปอง อันนี้ลักษณะของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน จั่งใดก็ขอขอบใจที่ท่านได้มาสดับรับฟังจนจบคลิป เป็นจั่งใดหั้นก็ขอให้ท่านพิจารณา เพราะว่าสิ่งที่นำมาเว้าสู่ท่านฟังนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอขอบใจ